เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณนอซึ่งก็เป็นนามสมมุติโดยเล่าว่าสมัยที่ผมนั้นได้บวชเป็นพระได้ครึ่งพรรษาพอท่องบทสวดคาถาต่างๆคล่องแคล่วแล้ว หลวงตาก็ได้ชวนออกไปธุดงค์ ผมก็รีบตกลงในทันทีเพราะว่าอยากไปเห็นอะไรข้างนอกวัดบ้างอยู่แต่ในวัดมันก็เบื่อเบื่อ ที่ไปธุดงค์กันก็จะมีหลวงตาพระพี่เลี้ยงอีกสองรูปแล้วก็ผมพระพี่เลี้ยงก็จะอายุไล่เลี่ยกับผมนี่แหละแต่ท่านบวชมานานกว่าราว สี่ถึงห้า พรรษาแล้ว อีกรูปก็บวชตั้งแต่เป็นเณรพวกเราสี่รูปก็ได้เดินธุดงค์กัน เดินจากวัดไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายแล้วแต่หลวงตานั้นจะพาไป คืนแรกก็ได้ไปจำที่วัดป่าละแวกนั้น หลวงตานั้นค่อยๆให้เรานั้นปรับตัวไปก่อนพอเริ่มออกจากวัดป่าก็จะไม่มีวัดอีกเลยพวกเราก็ได้เดินธุดงค์กันมาเรื่อยๆผ่านหมู่บ้านไหนก็จะแวะปักกลดกันใกล้ๆหมู่บ้านนั้นหลวงตาไม่อยากพาไปที่ที่มันกันดารมากนักเพราะผมนั้นยังเป็นพระใหม่อีกสองรูปก็เคยธุดงค์ไม่กี่ครั้งเอง เราธุดงค์กันมาหลายอาทิตย์จนหลวงตานั้นคิดว่าควรจะกลับได้แล้วเลยบอกพวกเราว่าข้างหน้าจะมีวัดป่าอีกแห่งหลวงตารู้จักกับเจ้าอาวาสจะไปเยี่ยมเยือนเสียหน่อยก่อนที่จะกลับวัดป่าแห่งนั้นเป็นวัดเล็กๆโบสถ์ก็สร้างจากไม้มีพระประธานองค์เล็กๆแค่องค์เดียวในโบสถ์นั้นเป็นวัดที่ห่างไกลความเจริญมากๆไม่มีไฟฟ้าใช้มีแต่เครื่องปั่นไฟไว้ใช้ในยามที่จำเป็นพอทุ่มตรงไฟก็จะดับหมด ต้องจุดเทียนพรรษาให้แสงสว่างเอา ที่วัดมีพระจำพรรษาอยู่ไม่ถึงสิบรูปรวมทั้งเจ้าอาวาสด้วย อยู่กันอย่างสมถะจริงๆรอบๆวัดก็จะมีแต่ป่าแค่เดินเข้าไปในตอนกลางวันก็ยังรู้สึกวังเวงเลยเสียงแมลงสัตว์ปีกตัวเล็กๆจักจั่นเรไรร้องกันให้ระงมไปหมดหลวงตาพาพวกเราไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกให้พวกเรานั้นไปนอนกันที่กุฏิท้ายวัดซึ่งมันก็เป็นกุฏิร้างไม่มีใครนอนส่วนหลวงตาท่านให้จำวัดกับท่านเจ้าอาวาสเพราะเป็นกุฏิที่ดีที่สุดแล้ว ผมกับหลวงพี่อีกสองรูปก็ได้เดินมาที่กุฏิท้ายวัดเป็นกุฏิไม้เก่าๆพื้นปูนหลังไม่ใหญ่มากนักอยู่กันสามรูปแบบเบียดเบียดกันหน่อยก็พออยู่ได้สภาพก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนักกวาดกวาดถูๆหน่อยก็อยู่ได้แล้วหลังจากที่ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูเป็นที่เรียบร้อยก็ได้จัดแจงปูเสื่อเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินมาหาหลวงตาท่านบอกว่าเราจะอยู่ที่นี่กันสองคืนก่อนที่จะกลับแล้วท่านก็กำชับว่าก่อนนอนนั้นให้สวดมนต์แผ่เมตตาทุกคืนด้วย ท่านสั่งแค่นี้ ซึ่งพวกผมกับพระพี่เลี้ยงก็ทำอยู่ทุกคืนเลยไม่ได้ติดใจอะไร คืนแรกผมนอนไม่ค่อยหลับอาจจะเป็นเพราะว่าแปลกที่แปลกทาง รวมทั้งเสียงสัตว์กลางคืนจักจั่นจิ้งหรีดร้องกันให้ระงมเสียงมันดังมากกว่าที่อื่นเหมือนเจาะจงจะร้องกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกวนใจเสียเหลือเกิน กว่าจะหลับได้ก็นานโขอยู่ ตอนเช้ามาพวกผมก็ไปกราบลาเจ้าอาวาสขอนอนอีกคืนจะกลับเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าอาวาสหันมาถามผมว่า พระใหม่หรือท่าน ผมเดาว่าที่ท่านรู้อาจจะเป็นเพราะว่าอากัปกิริยาของผมนั้นท่านพอจะเดาออกว่าผมนั้นเป็นพระใหม่ ผมก็เลยตอบกลับไปว่าใช่ครับบวชยังไม่ถึงพรรษาเลย เจ้าอาวาสได้พยักหน้าแล้วก็บอกว่า พระใหม่รู้ไหมพระที่บวชใหม่ๆกุศลจะแรงจะมีพวกเปรตสัมภเวสีมาขอส่วนบุญเพราะมันได้กลิ่นพระใหม่แถวนี้มีเปรตอยู่ตนหนึ่งนะ ถ้าพระใหม่เจอเข้าก็จงแผ่เมตตาให้กับเขาไปเขาไม่ได้ทำอันตรายอะไรหรอกหลังจากเจ้าอาวาสพูดจบท่านก็ขอตัวเข้าไปในห้องพระ หลวงพี่ก็แย่ๆผมให้หาเรื่องผีสางนางไม้มาเล่าสร้างบรรยากาศเข้าไปอีกจนหลวงตานั้นต้องดุ บอกว่าอย่าพูดเรื่องผีสางในที่ที่ไม่รู้จัก แล้วก็กำชับเหมือนเดิมให้สวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอน ในคืนสุดท้ายนั้นผมก็นอนไม่หลับอีกแล้วรู้สึกว่าทำไมวันนี้มันร้อนจังร้อนกว่าเมื่อคืนเสียอีกทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าร้อนผมมองไปที่พระพี่เลี้ยงทั้งสองรูป เห็นนอนหลับแล้วก็กลนกันอยู่นานแล้วทนไม่ไหวเลยต้องลุกขึ้นไปที่หน้าต่างแล้วก็เอามือผลักให้บานหน้าต่างนั้นเปิดอ้าจนสุดลมจากป่าหลังกุฏินั้นก็ได้โชยเข้ามาประทะกับใบหน้าของผมมันทำให้ผมนั้นรู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อยผมเลยยืนตากลมอีกหน่อยให้มันเย็นๆรอง่วงเต็มที่ค่อยกลับไปนอนจะได้นอนหลับเลยในขณะนั้นสายลมมันก็พัดมาเรื่อยๆเรียกว่าเย็นสบายขึ้นมาทันทีในใจก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยยังไม่ทันอึดใจที่ป่าไผ่หลังกุฏิมันเหมือนมีอะไรขยับตัวอยู่ที่ต้นไผ่มีเสียงเหยียบใบไม้แห้งๆที่หล่นลงไปบนพื้นเสียงลำต้นไผ่นั้นก็ได้เบียดเสียดกันมีเสียงดังออกมาเอียดอาร์ตเหมือนมีอะไรกำลังแทรกตัวออกมาจากต้นไม้ในใจตอนนั้นบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะว่ามันยังอยู่ไกลคิดว่าอาจจะเป็นหมาหรือว่าหมูป่าหรือว่าสัตว์ป่าอะไรสักอย่างนี่แหละ กำลังเดินแหวกดงไผ่ออกมา ก็เลยรอดูให้เห็นเต็มตาลมที่พัดอยู่ก็เริ่มแรงขึ้น พัดจนอังสะที่สวมอยู่ตีขึ้นมาปิดหน้าปิดตาของผมเลย เจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรไม่รู้แต่มันคลานออกมาจากดงไผ่แล้วพร้อมกับส่งเสียงอีดอีดจี๊ดจี๊ดเสียงของมันนั้นคล้ายกับหมูที่โดนเชือดผสมกับเสียงของจิ้งหรีดแต่มันแปลกๆเสียงมันแหลมทะลุเข้าไปในโสตประสาทของผมใจผมนั้นเต้นตุ้มๆต่อมๆยืนตัวแข็งขยับตัวอะไรไม่ได้เลยในตอนนั้นตาเบิกโพลงเหมือนต้องมนยังไงอย่างนั้นเลยเจ้าสิ่งนั้นคลานออกมาพ้นกอไผ่แล้วและมันกำลังคลานตรงมาที่กุฏิ พอคลานมาได้สักพักมันก็เริ่มหยุดแล้วก็ลุกขึ้นยืนเหมือนกับคน แต่ก็ยังส่งเสียงดังอยู่เหมือนเดิมตอนนั้นตาผมเบิกโพลงใจเต้นรัวมันคืออะไรกันนะเจ้าสิ่งนั้นเดินเข้ามาใกล้จะถึงกุฏิอยู่แล้วแสงจากเทียนพรรษาที่จุดไว้ สามถึงสี่ เล่มที่หลังกุฏิตรงทางที่เดินไปห้องน้ำได้ส่องแสงสว่างให้เห็นเจ้าสิ่งนั้นเจ้าสิ่งนั้นมันก็คือคนความสูงน่าจะราวๆคนที่ตัวสูงๆร่างกายผอมแขนขามีแต่หนังหุ้มกระดูกอยู่แต่ท้องนั้นพองโตเหมือนกับลูกโป่งเลย ดูแล้วคล้ายกับคนขาดสารอาหารมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเดินเปลือยมาเลยผิวมันก็เหี่ยวเหมือนกับคนแก่ผมมองพิจารณาไปทีละส่วนมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนี่หว่า หรืออาจจะเป็นชาวบ้านที่เสียสติแถวนั้นก็เป็นไปได้ไม่ก็พวกคนเร่ร่อนที่ป่วยไม่ได้กินข้าวกินปลาอาจจะเดินโซซัดโซเซเข้ามาขอข้าวกิน เจ้าสิ่งนั้นเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนห่างจากกุฏิไม่เกินสองเมตรเท่านั้น เอาล่ะสิครับผมเห็นใบหน้ามันได้แบบจะๆคือมันไม่ใช่คนแล้วที่ใบหน้าของมันไม่มีดวงตามีแค่หนังย่นๆที่หน้าผากนั้นห้อยลงมาปิดเอาไว้ จมูกมันก็ไม่มีและที่ปากมันก็เล็กมาก เล็กประมาณเหรียญบาท เห็นเป็นแค่รูดำๆหัวโล้นไม่มีใบหูมีแต่หนังหัวย่อนๆยานลงมาปิดเอาไว้และมันก็ยังมีเสียงร้องอีดอีดเจี๊ยดเจี๊ยดอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเข้ามาใกล้มันก็ยิ่งส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนผมนั้นปวดแก้วหูไปหมดแล้ว มันมาหยุดอยู่ที่หลังกุฏิไม่เดินต่อเข้ามา ส่งเสียงไม่หยุดยาวนานแหลมสูง มันร้องอยู่อย่างนั้นแขนของมันก็เริ่มกวักไขว่ไปมาเหมือนกับคนควบคุมอวัยวะไม่ได้ บางทีแขนของมันก็เหวี่ยงไปฟาดกับหน้าของมัน ฟาดตัวของมันเป็นที่อนาถยิ่งนักคิดในใจนั่นมันคือตัวอะไรกันแน่ ช่างน่าเกลียดน่ากลัวซะเหลือเกิน ผมจ้องดูมันต่อในใจก็กลัวแต่ขามันก้าวไม่ออกอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดอาการช็อก ตาของผมก็หลับไม่ได้ เหมือนเจ้าสิ่งนั้นมันอยากให้ผมนั้นจ้องดูมันอยู่ตลอด หลังจากนั้นเจ้าสิ่งนั้นมันเริ่มทำอะไรบางอย่าง มันยกมือของตัวเองขึ้นเอานิ้วเข้ามาในปากแล้วก็กัดกัดจนนิ้วขาด แล้วมันก็เอานิ้วที่ขาดปามาที่กุฏิเสียงนิ้วมันก็กระทบกับฝาของกุฏิมันกัดแล้วก็ปามาที่กุฏินั้นจนครบสิบนิ้ว แล้วมันก็ยังแหกปากร้องไม่หยุดแต่มันไม่สามารถเดินเข้ามาใกล้ได้มากกว่านั้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกัน แค่นั้นก็ยังไม่พอคราวนี้มันเริ่มใช้ปากนั้นกัดเนื้อที่แขนของมันแล้วก็กลืนลงคอไปทีละชิ้นคราวนี้แหละผมอยู่ไม่ได้แล้วมันสยดสยองเกินไป ผมรวบรวมพลังทั้งหมดแหกปากตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยแต่เหมือนกับไม่มีใครได้ยินผมเลยผมตะโกนซ้ำๆอยู่นานมากแล้วเหงื่อนั้นก็เต็มหลังไปหมด พระพี่เลี้ยงที่นอนกันอยู่ก็ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาช่วยอะไรเลยเจ้าสิ่งนั้นมันก็ยังแทะแขนมันต่อไปจนเห็นไปถึงกระดูกตอนนั้นผมจะช็อกตายอยู่แล้วท้องไส้นั้นปั่นป่วนอ้วกพุ่งออกมาแบบไม่รู้ตัวภาพที่เห็นทั้งกลิ่นคาวเลือดทั้งเสียงนรกมันจะทำให้ผมบ้าตายแน่ๆผมก็ขยับไม่ได้ก้าวขาก็ไม่ออกหลับตาก็ไม่ได้ผมตายแน่ๆผมคิดอยู่ในใจคงหัวใจวายในไม่ช้านี้ภาพตรงหน้ามันสยองเกินที่จะรับไว้ได้เจ้าสิ่งนั้นยังไม่หยุดมันยังใช้มือที่เหลือแต่กระดูกขาวๆต่อยไปต่อยมาที่ท้องของมันที่บวมเหมือนกับลูกโป่งต่อยแล้วก็ต่อยอีกต่อยจนพุงของมันแตกไส้ทะลักออกมาเป็นยวงกลิ่นขี้กลิ่นคาวเลือดเน่าๆเหม็นตลบไปหมดจนผมนั้นอ้วกออกมาอีกครั้งแล้วก็ฉี่แตกเลยด้วยความที่กลัวจัดตาผมลายหูเหมือนกับมีเสียงวิงวิงเหมือนกับคนกำลังจะเป็นลมผมคงใกล้จะช็อกตายอยู่แล้ว นึกในใจมันคงเป็นพาดหัวข่าวที่ทุเรศน่าดูพระไม่ช็อกขี้เยี่ยวแตกตายคากุฏิก่อนสติของผมนั้นจะออกจากร่างผมนึกได้อย่างเดียวสวดมนต์สิ คนใกล้ตายต้องสวดมนต์เริ่มตั้งใจสวดเท่าที่จะสวดได้คิดบทอะไรได้ก็สวดไปหมดรวมถึงการแผ่เมตตาด้วย ดูเหมือนกับเจ้าสิ่งนั้นจะหยุดทำอะไรอุบาทอุบาทลงหลังจากที่ผมนั้นสวดมนต์แผ่เมตตามันค่อยๆทรุดตัวลงแขนขาผิวหนังท้องที่แตกของมันเหมือนจะค่อยๆมีเนื้อมีหนังพอกพูนขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วมันก็ค่อยๆหันหลังแล้วก็คลานกลับไปที่ป่าไผ่ของมัน เหมือนกับตอนที่มันออกมาผมท่องบทสวดมนต์จนเห็นมันลับหายเข้าไปในกอไผ่ ร่างกายผมเริ่มกลับมาควบคุมได้แล้ว ตานั้นเริ่มหลับได้ ขาก็เริ่มก้าวได้แบบสั้นๆและผมก็ก้าวออกมาจากหน้าต่างผมค่อยๆทรุดตัวลงไปกับพื้นคลานมาที่เสื่อแล้วสติของผมนั้นก็ได้ดับวูบไปเลยจนเช้าพระพี่เลี้ยงมาปลุกผมนั้นจับไข้หนาวสั่นไปหมดลุกจากที่นอนไม่ขึ้นจนหลวงตาต้องมาตามว่าจะเดินทางกลับแล้วแต่เห็นสภาพผมแล้วก็คงจะต้องอยู่อีกหนึ่งคืนเพื่อที่จะพักฟื้นหลังจากคืนนั้นผมก็ไม่ได้ยินหรือว่าเห็นอะไรอีก นอนตั้งแต่ค่ำจนเช้าอีกวัน อาการไข้ก็เริ่มดีขึ้นจนเกือบจะหายดีสามารถที่จะเดินทางได้แล้วเมื่อสามารถที่จะเดินทางได้แล้วผมก็ได้ไปล่ำลาเจ้าอาวาสของวัดป่า แล้วเหมือนท่านจะรู้แกล้งแซวผมถึงกับจับไข้เลยหรือพระใหม่ ผมก็ยิ้มยิ้มแล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่านานมาแล้วสมัยที่ท่านยังหนุ่มมาบุกเบิกที่วัดใหม่ๆตอนนั้นข้างๆวัดมีบ้านโยมอยู่คนหนึ่ง แกชอบเอาเปรียบชอบโกงที่วัดเวลาปลูกอะไรหรือว่าทำสวนชอบล้ำเข้ามาในที่วัด จะเอาที่วัดให้ได้เคยทะเลาะกับเจ้าอาวาสอยู่หลายครั้งจนมีอยู่ครั้งหนึ่ง โยมคนนั้นแอบเอาปืนมายิงเจ้าอาวาสแต่ก็พลาดปืนแก๊ปที่แกประดิษฐ์เองเกิดระเบิดทำเอานิ้วของแกนั้นขาดไปหลายนิ้วแทนที่จะเข็ดหลาบยังจองเวรจองกรรมกับเจ้าอาวาสอย่างที่วัดนั้นได้เลี้ยงไก่เพื่อจะนำไข่นั้นมาฉันโยมคนนั้นก็แกล้งปล่อยหมาให้มากัดให้มาฉีกกินไก่ที่วัดจนตายเรียบทุกทีไป สุดท้ายเวรกรรมคงจะตามทันแกตัดต้นไผ่หลังวัดไปขายบรรทุกใส่รถอีแตนไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้จะกลับรถโดนรถบรรทุกนั้นชนแล้วก็ทับตัวจนท้องตัวเองนั้นแตก ไส้พุงทะลักเต็มถนนด้วยผลกรรมที่แกทำมาหนักหนามากนักแกจึงต้องมารับกรรมเป็นเปรตอยู่หลังวัดนี่แหละวันดีคืนดีก็จะได้ยินเสียงแกร้องขอส่วนบุญ ยิ่งมีพระใหม่ๆมาจำวัดเปรตโยมคนนั้นก็จะมาขอส่วนบุญทุกราย เล่าจบท่านเจ้าอาวาสก็ได้ให้ศีลให้พรแก่พวกเราแล้วเราก็ได้ลาท่านกลับในวันนั้นเองเรื่องที่ผมเจอผมก็ได้กลับมาเล่าให้กับเณรที่วัดฟังให้กับพระรุ่นน้องฟังทำเอาขนลุกไปตามๆกันบาปบุญนั้นมีจริงเวรกรรมเปรตอสุรกายก็มีอยู่เช่นเดียวกัน ผมเชื่อเพราะว่าได้เห็นและก็สัมผัสมากับตัวเองจงทำแต่ความดีไว้เถิดตายไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือว่าไปเป็นสัตว์นรกมีโอกาสที่จะทำก็ควรที่จะทำซะอย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆ